จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของตลาดสุขภาพได้ถึง 6 เทรนด์กันเลยทีเดียวนะครับ
นี่คืออีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของการรวมพลคนมีความฝัน
บรรยากาศที่คิดถึงมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ได้นะฮะ
Legacy Vision ครั้งนี้มันคือทีมงาน Health Distributor Conference เราจะได้รับรู้แล้วครับว่ากระแสเรื่องของเกี่ยวกับตลาดสุขภาพ รวมถึงคนที่เขากำลังจะประสบความสำเร็จเนี่ยครับเป็นคนรวยรุ่นใหม่ หรือเศรษฐีหน้าใหม่เนี่ยนะครับเขากำลังจะจับตลาดอะไรกันนะครับ เราจะได้เห็น 6 เทรนด์เลยนะครับของกระแสการตลาดสุขภาพที่ผมบอกว่าแค่เป็นเจ้าของการตลาดอะเทรนด์ใดเทรนด์หนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจับเงินแสนและเงินล้านได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ
เราไม่เคยเลยที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ Exclusive สำหรับใครนะครับ แต่ว่าด้วยความที่วิสัยทัศน์องค์กรกำลังใกล้กัน เรากำลังคิดว่าเราจะเอาเทคโนโลยี BIA เนี้ยมาคุยกับ Legacy ว่าเราจะทำยังไงที่จะเอาเทคโนโลยีของเรามาตอบโจทย์กลุ่มนักธุรกิจของ Legacy แล้วก็ผู้บริโภคของ Legacy เพื่อที่จะให้เป็นสินค้าที่เหมาะกับ Legacy แล้วก็ไปลิงก์กับผลิตภัณฑ์อื่นได้จริงๆครับ
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากครับ เข้ามาในฮอลล์มีแต่เสียงกรี๊ดนะฮะ มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์แล้วก็มีบรรยากาศงานที่ค่อนข้างอบอุ่นมากๆครับผมแบบว่างานที่แล้วว่าเจ๋งแล้วงานนี้เจ๋งกว่านะครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกสนุก รู้สึก enjoy ครับ เอาจริงตอนแรกไม่คิดว่างานมันใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ก็มีคนที่มาฟังเยอะมากเลย พลังงานผู้ชมนี่คือดีมากแบบ enjoy ไปกับสิ่งที่เราพูด แล้วก็ดูเขาเหมือนให้ความสนใจด้านสุขภาพกันจริงๆอ่ะ เรารู้สึกแบบประทับใจมากครับ
หลายคนก็รอคอยนะครับ ก็คือทริปท่องเที่ยวที่ครั้งนี้มีความพิเศษสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการรวม Signature เข้ากับ Reborn Academy Trip นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พิเศษสุดๆ เพราะฉลองครบรอบ 9 ปี เดี๋ยวเราจะเดินทางกันในปีที่ 10 นะฮะ
วันนี้มันเต็มไปด้วยความคึกคัก ความเข้มข้น และก็ลงท้ายด้วยคุณค่าแบบสุดๆ กลางปีแบบนี้นะครับมันคือช่วงเวลาที่คนเนี่ยก็เริ่มกำลังมองหาโอกาสดีๆ และโอกาสดีๆเนี่ยมันก็ต้องมาเพราะความมั่นใจ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าทั้งงานเนี้ยมันให้ความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็น Ecosystem นะครับระบบนิเวศที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของคนที่หุ่นดีที่มาโชว์มันทำให้เรารู้สึกว่านี่คือภาพหลักฐานว่าผลิตภัณฑ์เราดีจริง หรือแม้แต่คนที่มาเป็นหลักฐานของความสำเร็จนะครับตั้งแต่รายได้หลักล้านไปจนถึงหลัก 300 ล้านว่าเฮ้ยเนี่ยมันคืออนาคตของเขานะ นี่คือรุ่นพี่ที่เขาเนี่ยจะเดินตาม Legacy เนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตไปพร้อมกับการสร้างชีวิตจริงๆ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะปกติเนี่ยงาน LV เนี่ยเราจัดออฟไลน์ ถ้าไฮไลท์ในวันนี้คือสินค้าใหม่ตัว Pro Pan เนี่ยครับเติบโตแน่นอนในปีนี้เป็นสินค้าที่มาช่วยยอด หรือว่าช่วยการสร้างธุรกิจในเราแน่นอนครับ โดยเฉพาะเนี่ยเรามี brand ambassador เนี่ยเป็นตูนวีแกนด้วยครับ
ดีใจมากๆเนาะวันนี้ Legacy นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครบรอบ 9 ปี รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้อยู่ Legacy แล้วก็โชคดีที่ได้ชวนเพื่อนๆมา รับความโชคดีใน Legacy วันนี้ด้วยกันค่ะ
รู้สึกว่าเป็นงานใหญ่จริง ๆ แล้วก็คนเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าผู้ชายงานนี้นมใหญ่
ชอบบูธต่างๆนะครับ มีทั้งอาหารคลีน เครื่องออกกำลังกาย และที่พิเศษสุดนะครับ ชอบการวัดเครื่องมวลไขมันกล้ามเนื้อนะครับ เป็นเครื่องไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ ตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพมากเลยนะครับผม
ตื่นเต้นดีใจและรู้สึกแบบมีพลังนะที่ได้มางานแบบใหญ่ ๆ ระดับของ Legacy แบบนี้ค่ะ
พาเพื่อนใหม่มาเพื่อนใหม่ก็ประทับใจมากๆกับการลงทุนด้านการตลาดของ Legacy ครับ
อยากให้ทุกคนนะ ตัดสินใจนะ พาตัวเองมาอยู่ในงานแล้วตัดสินใจประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้น
อันนี้จะ70 แล้วนะจ๊ะ นี่คือผลลัพธ์ของรีบอลนะจ๊ะ
สิ่งที่เฝ้ารอคอยมานานก็คือได้มาเจอคุณตูนวีแกนค่ะ
ก็เป็นงานที่ใหญ่อลังการสมคำล่ำลือกับสมการรอคอยมากๆค่ะ คืองานจัดมาออกมารูปแบบดี แล้วก็มีความหลากหลายมากกว่าครั้งก่อนๆค่ะ
สนุกดีค่ะตื่นเต้นดี เป็นครั้งแรกด้วยที่มา
ดีค่ะ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ เยอะขึ้น
วันนี้ก็พาหลานมานะคะ เขาก็จะชอบชานมมากอะค่ะ
อร่อยมากค่ะ Go to the top 3 ได้แน่นอนค่ะ
Legacy Top 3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  Legacy Top 3
Legacy Top 3
Legacy Top 3.